จงรับเอาชีวิตที่แท้จริง จงรับชีวิตจากผู้ที่เป็นแหล่งที่มาของชีวิต คุณเคยอ่านเนื้อหาบทความประมาณนี้ไหม ในที่สุดก็ได้เป็นตัวคุณที่แท้จริง หรือ เจ็ดขั้นตอนบรรลุความสมดุลในชีวิต ฉันเชื่อว่าทุกคนบนโลกนี้กำลังแสวงหาความสงบสุขภายใน ความสมดุลของชีวิต หรือชีวิตที่สมบูรณ์ ซึ่งพระเจ้าได้ตรัสถึงชีวิตเช่นนี้ไว้ในพระคัมภีร์ พระองค์ทรงสำแดงวิถีแห่งชีวิตแก่ข้าพระองค์ ต่อพระพักตร์พระองค์ มีความยินดีเปี่ยมล้น ในพระหัตถ์ขวาของพระองค์ มีความเพลิดเพลินอยู่เป็นนิจ สดุดีบทที่ สิบหก ข้อ สิบเอ็ด พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าแห่งชีวิต ดังนั้นมีเพียงพระองค์เท่านั้นที่สามารถประทานชีวิตให้กับคุณได้ หากคุณต้องการชีวิตที่ครบบริบูรณ์ จงใช้เวลากับผู้ที่เป็นแหล่งที่มาของชีวิตทั้งมวล คงอยู่ในความสัมพันธ์สนิทกับพระบิดาบนสวรรค์ของคุณ กับผู้ที่สร้างคุณ ผู้ที่รู้จักคุณดีกว่าใครๆ และรักคุณด้วยความรักที่ไม่มีสิ้นสุด จงรับความบริบูรณ์ของชีวิตจากพระองค์ พระองค์ทรงเชิญคุณเข้าสู่การสถิตอยู่ของพระองค์ จงอนุญาตให้พระองค์หล่อหลอม และปั้นแต่งความเป็นตัวตนของคุณ พระองค์ทรงเป็นแหล่งที่มาของความชื่นชมยินดีทั้งปวง และความชื่นชมยินดีที่พระองค์ประทานนั้นสมบูรณ์แบบ ดูพระคัมภีร์โรมบทที่ สิบห้า ข้อ สิบสาม พระองค์ทรงเป็นแหล่งที่มาของสันติสุขทั้งปวง และสันติสุขที่พระองค์ประทานนั้นเกินความเข้าใจทั้งสิ้น ดูพระคัมภีร์ฟิลิปปีบทที่ สี่ ข้อ เจ็ด จงอนุญาตให้พระเจ้าเติมเต็มชีวิตของพระองค์เข้าสู่ชีวิตของคุณอย่างแท้จริง และรับการเปลี่ยนแปลงใหม่จากพระองค์ คุณคือการอัศจรรย์